Hello พี่น้องชาวไทย ผมเป็นแฟนคลับของคุณอนุทินนะครับ เพราะผมเห็นว่าคุณอนุทินเขามีความคิดเห็นต่างจากคนไทยส่วนใหญ่นะครับ แล้วรอบนี้เขาตัดสินให้มีการหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือถูกต้องนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมเชื่อว่าเลือกตั้งรอบหน้า เขาจะได้เป็นนายกคนที่ สามสิบสาม ของประเทศไทยนะครับ อ๋อ ไม่กี่วันมานี้ ผมหลุดปากเรียกเขาว่าตัวตลก จริงๆแล้วผมไม่มีเจตนานะครับ ไม่ได้ตั้งใจด้วย มันเป็นอุบัติเหตุเท่านั้นเอง ตามนั้นแหละ
เอานะครับพี่ๆนี่คือลุงเขมรนะครับที่ออกมาเมื่อก่อนก็คือออกมาเว้านะครับออกมาโจมตีนะครับผมนะทางรัฐบาลนะครับรัฐบาลไทยหรือว่าท่านอนุทินนะครับในปัจจุบันนี้กลับคำแล้วเพราะว่ามีการเจรจานะครับหยุดยิงสบายดีสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับล่าสุดลุงเขมรกลับคำพี่น้องจากเมื่อก่อนเคยเว้าให้ทางรัฐบาลไทยนะครับหรือว่าท่านอนุทินนะครับว่าว่าเป็นตัวตลกนะครับว่าว่าเป็นตัวปัญหาที่ว่าสร้างนะครับสร้างความวุ่นวายซึ่งเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนบ่เคยมีแบบนี้เพิ่นว่านะครับพออ่าท่านนายกอนุทินนะครับขึ้นมาเป็นนายกทันทีก็มีปัญหาทันทีซึ่งเมื่อก่อนเคยเว้านะครับเพิ่นก็ยอมรับและปัจจุบันนี้นะครับบอกว่าเป็นอ่า เอฟ ซี นะครับบอกว่าเป็น เอฟ ซี เพราะว่าหยังนะครับเพราะว่านะครับท่านนายกอนุทินมีการคุยนะครับมีการคุยเจรจาหยุดยิงนะครับซึ่งลุงเขมรคนนี้เบิ่งท่าทางแล้วก็ดีใจนะครับดีใจเพราะว่ายังมีการหยุดยิงเขาคงรอคอยวันที่เปิดลานเพราะว่าหยังลุงคนนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มาลำเคยเอาคลิปมาลงแล้วนะครับผมบอกว่าเอ่อมีการค้าขายนะครับอ่าค้าขายระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมรเพราะว่าเขาเอาสินค้าไทยไปขายในประเทศเขมรนะครับซึ่งเขารอคอยนะครับรอคอยที่จะเปิดลานเขาดีใจเมื่อมีการเจรจาหยุดยิงพี่น้องเออคือคำคือความคิดของเอ่อลุงเขมรคนนี้นะครับนะความคิดของเขาซึ่งเมื่อก่อนเขาโกรธนะครับเขาโกรธรัฐบาลไทยเขาโกรธคนไทยนะครับเพราะว่าหยังเขาบอกว่านะครับอ่าท่านอนุทินนะครับผมเนาะมีความคิดต่างจากคนไทยคนอื่นเพิ่นว่าคือคนไทยคนอื่นนะครับคือก็เจ้าจะบ่บ่อยากยอมนะครับบ่อยากยอมกันในเรื่องในเรื่องของที่ว่า ทหารนะครับก็เจ้ากับพลีชีพไปหลายแล้วก็บ่ยอมแบบว่าย้านเขมรนะครับมายึดนะครับที่ดินคืนไปเพราะว่าในเมื่อยึดกลับคืนมาได้แล้วนะครับก็อยากได้นะครับก็อยากให้เป็นของไทยเลยนะครับเพราะว่าในในเมื่อก่อนก็ที่ตรงนี้เป็นของไทยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าทางเขมรนะครับก็ล้ำเข้ามาในประเทศไทยสร้างนะครับบ่ว่าสิเป็นสร้างตึกบ่ว่าจะเป็นสร้างรูปปั้นนะครับปักหลักปักฐานนะครับทำรั้วทำสวนนะครับชาวเขมรและปัจจุบันนี้นะครับคือทางประเทศไทยนะครับสามารถที่จะยึดกลับคืนมาได้แล้วนะยึดกลับคืนมาได้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางเขมรเนี่ยนะครับสิจบแค่นี้บ่นะครับสิจบแค่นี้บ่เพราะว่าบ่าวลำก็คิดคิดในใจนะคิดในใจนะครับบ่าวลำกังวลกังวลในเรื่องของหยังในเรื่องย้านมีครั้งที่สามบ่าวลำย้านมีครั้งที่สามและครั้งนี้ถ้าว่ามีอีกนะครับพี่น้องบ่าวลำย้านย้านในที่ว่าเขาเตรียมพร้อมอาวุธนะครับอืมที่เขายอมเจรจาเนี่ยหนึ่งมาเขาฮู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเสียเปรียบให้กับทางประเทศไทยเพราะว่าหยังเขาบ่มีเอ่อกริฟฟินเขาบ่มีอ่า เอฟ สิบหก และต่อไปบ่าวลำย้านเขาเอาตัวนี้มานะครับและถ้าเขามีตัวนี้บ่าวลำย้านนะครับย้านมันย้านแบบประเทศไทยนี่เพราะว่าหยังพี่น้องนะนิสัยของเขมรบ่าวลำเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยฮู้ดีนะบ่าวลำเชื่อนะครับเพราะว่าหยังขนาดเขามีแค่ เอฟ สิบหก นะเอ้ยบ่แม่นเขามีแค่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับเขามีแค่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังขนาดนี้เขายังบ้าคลั่งได้ขนาดนี้ถ้าเขามีเครื่องบินนะครับมี เอฟ สิบหก หรือว่ามีกริฟฟินนะเขาสิบ้าคลั่งได้ส่ำใดนะครับและบ่าวลำกังวลตัวนี้ที่สุดนะครับบ่าวลำคิดนะครับบ่าวลำคิดว่าถ้าว่าทางเขมรน่ะมีตรงเนี้ยนะครับมีอ่าเครื่องบินเนี่ยนะครับบ่าวลำเชื่อว่าเขาเฮ็ดได้หลายกว่านี้อีกพี่น้องเพราะว่าทางประเทศไทยเนี่ยมีหลายก็จริงแต่มันบ่สุดบ่าวลำเบิ่งออกบ่สุดนะพี่น้องยังบ่สุดนี่แหละครับบ่าวลำเป็นหยังก็คือครั้งแรกนะครับครั้งแรกมีการเจรจาหยุดนะครับก็คือในช่วงที่หยุดนะครับ สี่ห้า เดือนนะครับ ห้าหก เดือนเนี่ยในช่วงที่หยุดเนี่ยคือเขาเตรียมพร้อมไว้ทุกอย่างนะครับเขาเตรียมพร้อมเบิ่งครับพี่น้องนะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขมรเนี่ยยอมละบ่มีหยังแต่ว่าในช่วง สี่ห้า เดือนนี้เขมรนะครับเก็บสะสมอาวุธได้หลายอย่างนะสะสมอาวุธได้หลายอย่างแฮงและเจรจาจบครั้งนี้ถ้าว่ามีครั้งที่สามบ่าวลำเชื่อว่ารอบนี้เขาต้องมีหนักกว่านี้อีกแน่นอนพี่น้องคือเขาตอนนี้เขาเสียเปรียบเสียเปรียบในเรื่องหยัง บ่มี เอฟ สิบหก อืม นะบ่มี เอฟ สิบหก นะครับ คือตอนเนี้ยเขามีดีแค่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถ้าว่าเขาบ่มีตัวนี้เขาก็จบคือกัน และบ่าวลำเชื่อว่าถ้าว่ามีครั้งที่สามนะบ่าวลำย้าน ย้านแค่เขามี เอฟ สิบหก ย้านแค่เขามีอ่า กิฟฟินนะครับ อืม เพราะว่าหยังเขมรน่ะเขาบ่ยอมส่ำนี้ดอก คือบ่าวลำคิดนะครับ เขาบ่ยอมส่ำนี้เพราะว่าหยังเขาต้องการเอาที่ดินตรงนั้นนะ และเขาต้องการที่ดินตรงนั้นอ่ะ เพื่อที่จะไปสร้างนะครับ ไปสร้างเอ่อตึกนะครับสร้างตึกสร้างเอ่อสแกมเมอร์นะครับ หลายๆอย่างที่เขาสร้างต่อๆมานี่แหละครับ คือเขาขาดรายได้ตรงนี้เขมรนะครับ เขามีรายได้จากตรงนี้แหละที่เขาเอามาพัฒนานะครับ อุปกรณ์ต่างๆของทหาร อืมเขาได้เงินจากตรงนี้แหละ จากกลุ่มสแกมเมอร์ จากคอลเซ็นเตอร์นี่แหละครับ ที่ว่าเขาเอาที่ดินประเทศไทยเนี่ย ไปสร้างตึกสูงๆที่ว่าทางประเทศไทยไปทำลายนี่แหละครับ นะ พี่น้องฟังแล้วคิดกันแบบใดนะครับ คิดคือบ่าวลำบ่นะครับ คิดคือบ่าวลำบ่ครับ ถ้าผู้ใดคิดคือบ่าวลำก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อที่ติดตามรับชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวลำก็จะขอฝากเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณครับ